Flexvits คืออะไร Flexvits ดีต่อการรักษาโรคกระดูกและข้อหรือไม่ Flexvits เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ช่วยปรับปรุงอาการของโรคกระดูกและข้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ Flexvits มีส่วนผสมจากธรรมชาติที่ปลอดภัยและไม่มีผลข้างเคียงยา Flexvits มีประโยชน์ดังต่อไปนี้เพิ่มปริมาณน้ำหล่อเลี้ยงไขข้อสามารถช่วยลดอาการปวดข้อสามารถช่วยลดอาการข้อยึดช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงทั้งกระดูกเส้นเอ็นไขข้อช่วยบรรเทาอาการอักเสบช่วยบรรเทาอาการปวดบวมของข้อเข่าช่วยลดอาการข้อเข่าเสื่อม ข้ออักเสบเกาต์รูมาตอยด์ช่วยลดภาวะกระดูกพรุน Flexvits มีส่วนผสมอะไรบ้างส่วนผสมหลักที่มีอยู่ในแคปซูล Flexvits แมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อดูดซึมร่างกายจะสามารถใช้แมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการทางสรีวิทยาต่างๆช่วยรองรับการทำงานของกล้ามเนื้อและเส้นประสาทแมกนีเซียมมีความสำคัญต่อการผ่อนคลายกล้ามเนื้อและการส่งผ่านเส้นประสาททำให้อาหารเสริมตัวนี้มีประโยชน์สำหรับนักกีฬาและผู้ที่เป็นตะคริวของกล้ามเนื้อและส่งเสริมสุขภาพกระดูก มีบทบาทในการรักษาความหนาแน่นของกระดูกซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันโรคกระดูกพรุน Undenatured type ทู คอลลาเจน Denature type สอง คอลลาเจนเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ส่วนใหญ่พบในกระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อมีความสำคัญต่อสุขภาพและการทำงานของข้อต่อใช้ในการรักษาอาการปวดข้อที่เกี่ยวข้องกับโรคข้ออักเสบหลายประเภทสามารถช่วยทำให้กระดูกอ่อนมีความต้านทานแรงดึงและความยืดหยุ่นช่วยทำหน้าที่เป็นสารลื่นช่วยให้กระดูกที่เชื่อมต่อเคลื่อนไหวโดยไม่มีแรงเสียดทานช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้เนื้อเยื่อที่รองรับกล้ามเนื้อข้อต่ออวัยวะและผิวหนังของร่างกายช่วยรักษาอาการข้อเข่าเสื่อมปวดข้อข้อเข่าติด สามารถลดอาการอักเสบได้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคไขข้อรูมาตอยด์และอาการข้อเข่าเสื่อมได้ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของส่วนประกอบที่อยู่ในข้อต่อสารสกัดจากขมิ้นมีสารคาเคียมินช่วยบรรเทาอาการอักเสบอาการปวดบวมของข้อเข่าเช่นข้อเข่าเสื่อมข้ออักเสบเกาต์รูมาตอยด์ต้านการอักเสบพบว่าเคอร์คูมินมีคุณสมบัติต้านการอักเสบซึ่งอาจช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกาย สิ่งนี้มีประโยชน์ในสภาวะต่างๆเช่นโรคข้ออักเสบโรคหัวใจและมะเร็งกรดแอสคอร์บิกวิตามินซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นวิตามินที่สามารถละลายได้ในน้ำและในร่างกายได้ดีเป็นตัวช่วยในการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเช่นกระบวนการสร้างคอลลาเจนซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบของกระดูกกระดูกอ่อนกล้ามเนื้อและหลอดเลือดช่วยในกระบวนการสมานแผลให้หายได้เร็วยิ่งขึ้นวิธีใช้ Flexvits รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดสองครั้งวันบรรจุในกล่องจำนวนยี่สิบเม็ด Flexvits ราคาเท่าไหร่ต่อกล่องราคาขายของ Flexvits บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการคือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแต่ปัจจุบันมีโปรแกรมลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ราคาขาย Flexvits เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งกล่อง ยี่สิบ แคปซูลโปรโมชั่นจำกัดเวลาสั่งซื้อด่วนๆได้ที่เว็บไซต์ทางการของผลิตภัณฑ์ Flexvits ของแท้หาซื้อได้ที่ไหน ขณะนี้ Flexvits จำหน่ายผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของผู้ผลิตเท่านั้นห้ามจำหน่ายผ่านร้านขายยาหรือช่องทางตัวกลางใดๆเพื่อหลีกเลี่ยงให้ลูกค้าซื้อสินค้าปลอมของปลอมหรือสินค้าคุณภาพต่ำคำแนะนำของเราคือคุณควรซื้อจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเพื่อให้แน่ใจว่าคุณซื้อ Flexvits ของแท้